โอเคสวัสดีครับวันนี้ฮะนั่นเลยเรามุชเปิดเราพูดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวนะแต่นี่เนี่ยได้โตเลยอาพงศิลปียอดดอยเราเลยนะแต่นี่เนี่ยได้ว่าแค่ขั้วปอพอว่าเฮตกะขี้กันนะเราเพื่อนน่ะก้อยป้ามึงดอกพอเลยถ้าจัวเกณฑ์ก็ตะกะขี้กันเยอะนะเฮได้มึงกันกันนะเอาไว้ได้ข้อใหญ่กันเลยขั้วปอพอว่าหมอเล่ไม่หิขี้ ใครได้ไปตื่นเลิกเกลกับปาลีเฮเตเล็กก็เราเพื่อนนะใคร
เลิกเลยค่ะ
แกฟังกันเลยท่อเจ๊ตอนหล่อเราเราเพื่อนเลยกว่าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวว่าตอนนี้ฉันด้วย
aku
นู่นไป
Ya hani tu ada mana ya ya do ya.
ว่าจะเคยได้จะเคยได้ จะเคยไปเลย
Aku lah oh ha. Aku wah aku mu ba.
เราก็ เลยจะเคยเราเพื่อนก็ยัง เอ้ก็ปะปะว่าก็ยัง ไอ้จะเคยก็ เราเป็นตับปวดกว่าด้วยไปแต่ก็จะเคย
Cha nó mà em có mà là.
เออไว้วิเคยกันด้วยกันด้วยเนี่ย
Đi đi đây hết gì lọ.
เดี๋ยวฮีร่าเกกันเธอเลยด้วย
Nè,
กันเธอจะเคย
Ta. เดินให้เราที่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักกินกินตามมาเลย ฮะ
ตาแขว
มาไม่ได้เลยจัดได้ไม่ไม่ได้ เดี๋ยวเลยอะไรก็จะเคยได้จะเคย เออพอเคยเลยบ้านด้วยเยอะๆเลยด้วย
เดี๋ยวต้องอะไรหรอ
มาคุยได้อย่าเนี่ยมาชีวิตว่าไง
ได้เลย aku dah dari mana?
ดี let's go เว้ย
อย่าได้ไปละไร
เดี๋ยวเลยดอกเว้ยเลยเลยเพื่อนใหญ่เลย
จะพี่เหรอ
โอ้
ที่น่าคูบะ
เลยเลย เดี๋ยวเราเลยจมมือนะฮะ
โอ้มือ
ให้เกี่ยววิลลี่ ให้เกี่ยววิลลี่เราอะขั้วพอพอไว้
เดือน เดือนหน้าก็ไปแล้ว ที่น่าผูร้อยแย่
เว้ยคือคือกว่าเลยเว้ย
นุ๊กเดียว
ดูไปแล้วที่เดียว
ตลอดตลอด
เว้ยเว้ยไปเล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 ย
ไปตัวอย่างเลย
ลิมาว่านะ
ที่ไหนไปไหนไปไหน
อากาก็ว่านะ เดี๋ยวตัวอย่างเงี้ยลิมานะ ก็เลยอ๋อว่าพอเราเพื่อนเราก็ที่พอเลยแม่คลิกนี่นะเว้ย มันพูดเนี่ย
이제 나 해 나 최네 이마 이우 다 그래 봐.
เออ
哇你把打着了。
อะเคยไม่ได้นะเพื่อนกว่าเลย ซูชิวิ่งว่าละ
นี่ไง
คีพอไปเอาด้วยไปเดี๋ยวพอเลย
เดี๋ยวตับแพ้ชิชิเลย
เดี๋ยวเทนี้กันแล้วนะแค่นี้
เดี๋ยวชั่วโมงบอกไอ้บ้า
ดอยอะไร หรือจะจีบเลยแต่
เดี๋ยวไม่ว่าโอ้ตัวสาวพ่อตัวที
แกเราเพื่อนที่พอคิดพอเลยล่ะไปเลยกว่าเลยยาที่ละ โอ้เราเพื่อนกว่าเลยนะ ว่าเลยใส่มือชี้ที่เราเลยกว่า คิดพอเลยกว่าเล่นเตะพันละเลยกว่า ว่าชาเลยกว่า
นี่นะคะทำแบบนี้
เออ
มันมาปลอโชด ก็
วิดอกวัตีเลย
ทำแบบนี้
อืม แต่ไม่ว่าพลาเหรอ
นี่ พาราโช
โอ้ย
สวยไหม
สวย
นี่ใช่ละ เดี๋ยว
ว้าเล่เล่เล่กว่าพึ่งดาวพึ่งดาวเบ็ดตาป่วยดาวเว้ยกว่า
เฮ้ย
เราเสียพอพอเลย
จะพูดเรา
เว้ยนี่แต่กี้พอเตอร์พอเลยอย่างกันละบ้านนี่น่าพอเลยว่ะนะเว้ย เฮ้ยมาเลยถ้าคือบัวบัวนะเว้ยนะ
สภาพคุณเหนื่อยมาก
เขียนเอาไว้ที่ที่ที่พอยี่หน่อยเว้ย
เดี๋ยว
ว่าคุยไม่คลิกล้อเตะมาหลังเว้ย เพราะที่มาขี้พอละปูวันนี้ไม่ยาโอ้พอชีนี่แหละ อย่าโปรเลโก้มั้งอ่ะ เออ จอดอนมอยเลยเลยไปกับจอละดอมกว่าไม่ดื้อคู่ไปดื้อ เออแกจะเบื่อก้อนหลอดเลยอย่างก็ เออ นี่เลยขี้พอ จอเดินลงไปเลย สู้ชีวิตว่าเราเลย
จะพอแล้วยะ
จะพอแล้ว นี่ก็แค่ได้คีโฟลอย่างนั้นก็ วิต้าไปเลย แกมากันเลยกว่าเลยก่อนที่ละเออ
ไปกันต่อเหรอ
ปืนดับเวลี่พอเลี้ยงไว้ เบอร์ติล่านะก้อย ล่าคือพญานะก้อยเออ ลาเลยก้อยวาชาน่ะ ตัวขวยได้ดิ ดอกดินเดี๋ยวนะ โอ้โหโลโลโลแกเลยนะเว้ย วาชาน่ะที่เราพอเลย นี่เว้ย ที่เราพอแล้ววะ อ๋อ
เย่แต่เรามาปลอสวยแต่เดี๋ยว
เล่ เล่เล่เล่นี่เราพอแล้วหลังก็เลยก็ถ้าเดินมาเปื่อยๆแบบนี้นี่ นี่มาเนี่ย นี่บลูพอเลยเต้นนี่ว่ะ เล่ เล่น่ะคือว่าเลย เด็กกันพอขี้พอเลยล่ะก็นะเว้ย
นารีดิ มึงไปทำไม
เฮ้ยเลย ก้อนคือดิก้อนคือดิ โอ้โหคือน่าตีคือน่าตีเล่เล่เลยก้อยเดี๋ยวกันมา เล่เล่ลอรี
แล้วเราบอกว่าเลยบ้านเราเราบอกว่าคือ
ว่าเล่ดิเพื่อกี่ท่านเล่เลยล่ะ แต่ว่าว่าคู่คู่ได้เล่เลยเดี๋ยวก้อยเราเว้ยก้อย วันนี้มาเปิดปุ๊บบ้านเลยเว้ย ก้อยเราเว้ย ว่าพอพอตัวว่าก้อยเราเว้ยนะ
ป้าโอ้เรากลาลือบักกว่าที
ไอ้ก็จ้านี่นี่ขี้พอเลยนะตัวมุ้ยว่าเย่
ว่ากว่าทีกว่าทีแบบนี้
เล่เลยดับเบลเล่เลยละลิ
โอ้โหพอพอแล้วนะโอ้เรากลา
นี่เบ้ ที่ดอกพอละ ว่าดาเบลละ ดาเบลละพอพลาจอไม่เจ๊ โอ้ที่เป็นไรชนได้ดิ เออเออนี่บลูพอเลยนะ หาดูเลยเลย
ท้อ
ไม่ทันนึกเป็นนะ ยาเราชอบแบบนี้ไปละ <laughs> ปัดดิฟ้ากันแต่ละเว้ยเล่นเนี่ยเล่นเนี่ยเราเว้ยว่าเนี่ยฝันเนี้ยมากมากเลย โอ้ยเนี่ยเนาะพอแล้วไอ้ คีพอมามา มันตักลีทอยเราไปเยอะเลย ที่ได้อะไร
ก็เรา เราเรียกกันเสียไงก็ต้องมีตาที่
แต่ว่าเราเว้ยที่ไงพอเลยก่อนถ้าพลาวาชาติเลยว่า เอ้นี่ไงเลย
อาบุทีเดียว นี่
เดี๋ยวเลย
เนี่ยเล่นปูเนี่ย
เดี๋ยวไปเพลงพูดอ่ะ
ยังกูกูนะมาที่ไหนแน่นอนก็ที่ไหน
ไปเลยจ้าขอไปเลยไป แต่เลยเลยเรียกกันเสียแต่บอลเลยจ้า
อะไรจ้า
ลากว่าช่วยเราตีเดี๋ยวเลย
ไม่ไปเสียเรื่องคนนี้
คู่อะไรเราเว้ยอะไรก็ล่ะ
นี่
เออเล่นเล่นเล่น
เออแล้วก็ป่าเลยไม่ได้กับป่าเลยพอ
แต่พอ แต่คู่เดียวนะเลย
ก็กลับนะ
เดี๋ยวเลยเราเว้ยดีกว่านะ ว่าแล้วตาโก้เบียเออเลย
นั่นให้แล้วมึง
ฮะว่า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 เราเว้ยที่เราพอเลยนะ ว่าคือเว้ยแม่ มอก็เลยว่าที่พอว่าไง ทุกคุยกันเรื่อยแล้วเว้ย เอ๊ะเอ๊ะ ชานุ่มเลยเลย ว่าแล้วเว้ย เจ้าเลยพอก็เว้ยละเตเลย อ่ะ เล่นให้ก่อนให้ก่อนฟลาเลยให้ก่อนฟลาเลย <laughs> คุยแล้วเว้ย โอเคเราพูดเราแค่นี้จะโดนจะคุยเราได้เว้ยนะ คุยเลยเนี่ย เจ้าเลยพอเราเว้ยหน่อย เออ เล่เล่เล่เราเว้ยโอ้ดิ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  โอ้ดิ ขี้พอเราเว้ยเอ้ยขี้พอเนี่ย นี่เราเว้ยคือว่ากันละ เล่น่ะ ตายเลยเนี่ย แกเลยพอเราเว้ย นี่โอ้พอเลยเราเว้ยน่ะ เล่เล่ขี้พอแต่พอเนี่ยเราเว้ย น่ะ แกก็เลยพอ กว่าไม่พอเราเว้ย เล่โหดิเล่เล่เล่เฮ้ย อืม ล็อกอะไรเราเว้ยพอ น่ะ คุกว่าเว้ยโดนกันคุยกันเราเว้ย ไหนก็โดนโชว์ได้มูนี่เราเว้ยน่ะ ไม่ก็โดนโชว์ได้มูเลยก็คุยโชว์ได้เราเว้ยเขาก็ได้ก่อนน่ะ คุยโชว์ดิ เล่เล่เราเว้ยเขากันพอดีน่ะ เล่ ว่ากลิ้ อืม เออคู่เตะว่านี่นี่ฮะเว้ย ว่าชาดาวเว้ยนะ คู่เบื่อเบื่อเราเว้ยเราเว้ยเฮบลึกกันยันเลยกับปูกับปูเราเว้ยดูเล็กเล็กที่ยันละป่ะ ป่ะเว้ยพอตาโกตีละว่ามาตะกี้ละเราเว้ย โกดป่ะคุมก่อนเราเว้ยก็ เอาไว้เคลียร์สกายที่ละว่ะก็หักคุยกันปูแล้วนะอีตามูเปิดกัดเทปเลยจีเราเว้ยนะ เว้ยเด้อพอพอว่าเลยเลยเราเว้ย ป่ะฮะอาเซมิเลยไล่โดยตามูมูเลย ที่ไม่หายไม่ที่เลยไม่โดตาก็มูเลย เอาไว้ได้อยากคุยตัดดอกมือเลย ใครเด้อคู่เคยเรื่องเบาดีเราเพื่อนหน่อยถ้าหากว่าเลยดีบ่มันก็จะกูดีบ่อีกหากว่าสวัสดิ์ที่เราเพื่อนมันก็โตเดียวนะ เอาไว้เคลียร์เสื้อกันเด้อ เลยกี่ละก็มีตัวก็เราแต่เราไม่กระโดดไฟเราเพื่อนนะแม่นี่เว้ยไปพอไปพอได้เลยเนาะ ใครโตเราแต่ดีบ่โอ้กระปูเรานะบ้าคือกระปูเลยเราเพื่อนเขาเด้อคือโลกความเราไปกันไม่ที่ไปกันที่เดียวนะ แกใครบอกจ่อเราปตาบอกดีเราเราเพื่อน กว่าเลยผมไม่ที่เราให้ก่อนมานะ ว่าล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 าตัวละลีดับเว้ย ตัวละกะลีพ่อดับเว้ย เนาะ ว่าช้าเลย ว่าติละลอเบอร์ดิด่า อ๋อ ยาลีดับเว้ย ตะพ่อเว้ยเนาะ ว้าเราพูดเอาใช่ยังฮักกี่วันเลยเนาะ ฮักกี่เลยใช่ยัง เอาไว้ดูคอยมกว่ากันลึกตอนแล้วสิเกข้อทีเลยเราเว้ยแล้วเราเครือข้อทีเนาะ กี่กว่าดิ ว่าเราบุษีเกเราเว้ย เฮ้อ เดี๋ยวแล้วไกลๆบุรีพี่เนี่ย เฮ้อเฮ้อโกโล นู่นไป ให้เก็บไฟเลยอ่ะ เฮ้ยเราบุษีเก
พอพอวันนี้เนี่ยที่สิแต่ว่าหรอ
ฮะ เละเละไว้ป่ะเนี่ย
เดินพวกเล็บอ่ะ
เดี๋ยวให้กินเลยป่ะเดี๋ยวมั้ง
ตาที่แก่เลยตาที่นี่ได้หรือบ้า
ลายเว้ยนะก็ตาเดียวเว้ยล่ะกว่าเราไปดูตาดินะ เออก็สนาดิ เล่นตาตาได้ใครอ่ะ
ถ้าตีหนุ่ยตา
ที่นี่นะอ่า ดอกลายใจใส่มืออาชีพ
ฉันรู้มั้ย ฉันรู้อะไรเนาะฉันรู้อะไรเลย
อะไรด้วย เล่นดอกไม่หมดนะ
เดาอ่ะนะ
อะไรด้วยเป็นเต้า
หมด
อะไรเนี่ย โอ้ย ตอนนี้พี่ขออย่าแล้วเว้ย
อามามันนอกกินบ่หรอ
ดอกไม่เลยไปละเตยเลยอ่ะ
มาลีอ่ะลมาลีลอเต้ไปเลย
เตยไปละ
อาจารย์ลมาลี
เลยสู้ชีวิตไปแล้วให้กินเราไปเลยอ่ะ
สวยมากเลย
เราเตยไปเลย
อันนี้สรรพคุณนะคะแก้แก้ปวดท้อง
เออ เออ
แก้ปวดหัว
เออเวลามา
หรือเปล่า
ดอกดินดอกจำปาเนี่ยเดี๋ยวลูกขอละ
ดอกดินนะคะมันเป็นพืชตระกูล
แล้วคอยแล้วแต่กับพี่พี่ละ
เว้ยมันมันเกี่ยวกับมันเป็นตระกูลขมิ้น
เออ
ไม่ละอาแกตระกูลเดียวกัน
ไปแล้วมั้ง
ไม่จ้ามันจะช่วยเราไม่เพื่อบัวเลย
สปีชีส์หรือเปล่าวะ
ไปแล้วมั้ง
อ๋อขมิ้นเด้อ แล้วคือถ้าเรากินนะคะเราจะ มันจะช่วยแก้เวียนหัว
เออ แต่น่ารักดิ
อินบุญเนี่ยแต่ที่เชิญวิเลย
อันนี้ <laughs> เราสามารถไปทำแบบเรา
ไอ้แกเราไม่ได้ดีเขียวอะไรจะใช้เรามาเลย
เราสามารถไปทำแบบแห้งได้คือเราต้องไปตากแดดก่อน
เออ เออ
ใช่ไหม
จะหล่อที่เลยฮะ
เนยไหมเอ่ยนะคะ
แต่ก็เลยพูดกันเด็บกันฟอแล้วพูดกันเด็บก็ ฮะ
ที่คิดว่าฟอ
คิดแต่ฟอ
อ๋อแม่ลิ
เย้เลยคิดแต่ฟอไอ้ยาเดี๋ยวบ้าเอาเท่ากับกี่ละเดี๋ยวนะบ้าเอามาละเดี๋ยวนะ
ตาคิดแก้เลย
โอ้ว่าตัดตัวที
มาแล้ว ไม่สาเลยอ่ะ
โอเคนะเพื่อนพี่ยาได้เปิดเกลที่เราหน่ะพี่ยาแบบคือตัดดอกเออเอาไว้ได้พอพอวิลลี่
นะเอาไม่จบไปกันลิ
เปิดเกลละ นั่นเป็นเนี้ยเปิดได้ตัดคือเราไหมอ่ะ
แต่คือเก็บเพราะอายุเราแค่บุจ้อ
ตัดคือเราได้ละเดี๋ยวแต่กันเจแต่กันเจได้ตัดคือเรา
ที่สุดของที่สุดเลยอ่ะ
ปะ ที่สุดยอดเลย
ไม่ได้หามาสามปี
เออ
เฮ้ย
ตอนที่ยายกี่คือว่าเลยล่ะ
หกปีแล้วมั้ง
แกเราเว้ยตาบุญกาป้าไปตื้อพี่เราดะโอเคเกเราดะเว้ยบ๊ายบาย เอาครับ